คณะชาวศรีลังกาจำนวน ยี่สิบสาม ท่าน ได้รู้จักวัดพระธรรมกายจากสื่อโซเชียล และคำบอกเล่าของเพื่อนชาวศรีลังกาที่เคยมาเยี่ยมชมก่อนหน้านี้ ซึ่งเมื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวประเทศไทย จึงตั้งใจมาชมวัดพระธรรมกายให้เห็นด้วยตาตนเอง เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ จึงมีการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสิงหลโดยสุภาพบุรุษผู้ทำหน้าที่ลงทะเบียน และพระสงฆ์ชาวศรีลังกา ที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แม้จะมีอุปสรรคด้านภาษา แต่แขกทุกท่านตั้งใจฟังการบรรยายของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ทุกท่านประทับใจในทุกสถานที่ที่ได้เยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นความสงบ ความสะอาด และความเป็นระเบียบเมื่อได้รับฟังเรื่องราวของมหาปูชนียาจารย์ และมโนปณิธานในการสร้างสันติภาพโลก พร้อมทั้งรวมพลังคนทั่วโลกให้ได้หนึ่งล้านคน ยิ่งชื่นชมในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งจุดเด่นของการเยี่ยมชม คือการได้มากราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยประดิษฐานพระพุทธเจ้า หนึ่งล้านพระองค์ และได้ร่วมกันสวดมนต์ สร้างความตื่นตาตื่นใจ และประทับใจอย่างยิ่งหลายท่านตั้งใจว่าจะกลับมาร่วมงานวันมาฆบูชาในอนาคต และกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ